สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์แบบนี้เมื่อวานไปแล้วหนึ่งสูตรนะครับวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ สิบโมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยครับนี่ท่านผู้ชมครับ ขึ้นมามาเจอบวบท่านผู้ชมครับบวบเหลี่ยมนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับว่าบวบเหลี่ยมเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างแต่ท่านผู้ชมครับวันนี้จะมาทำบวบเหลี่ยมผัดไข่กับกุ้งซึ่งจะมีเทคนิคยังไงเนี่ยท่านผู้ชมต้องติดตามดูนะครับแต่ก่อนอื่นแชร์หน่อยครับท่านผู้ชมครับกดแชร์หน่อยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมได้มาเห็นพร้อมๆกันมีเทคนิคยังไงที่จะผัดบวบให้อร่อยนะครับเอาละครับเลือกบวบที่เป็นทรงตรงแบบนี้นะครับไม่หงิกไม่งอ ตรงแบบนี้แล้วเลือกที่มีน้ำหนักหน่อยอย่าให้ฟอกดไปแล้วอย่าฟอนะกดแล้วไม่ฟอบวบเหลี่ยมได้มาแล้วกุ้งผมใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะผ่าเอาหลังบานๆหน่อยให้เขาสุกง่ายหน่อยนะครับมีส่วนผสมทั้งหมดก็มีบวบเหลี่ยมนะครับมีกุ้งมีไข่มีน้ำมันหอยมีกระเทียมแกะเปลือกเป็นกระเทียมไทยนะครับมีน้ำตาลนิดหน่อยแล้วมีพริกไทยน้ำปลาครับแล้วมีน้ำมันสำหรับผัดนิดนึงก่อนอื่นทำบวบครับ เอาวางเรียบอยู่กับพื้นอย่างนี้นะครับนะวางเรียบกับพื้นแบบนี้ ของผมเทคนิคง่ายก็คือลากเลยครับเนี่ยลากอย่างนี้แล้วค่อยหมุนเอา นะครับพอเราลากอย่างนี้เนี่ยน้ำหนักที่เรากดบนที่ปอกเนี่ยจะเป็นน้ำหนักที่เท่ากันทั้งลูกนะครับแล้วบวบจะไม่หัก นะหมุนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับที่ปอกเบาๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะลูดเอาเปลือกออกนะครับเวลามันเลอะก็ยกอย่างนี้ซะหน่อยนะครับ แล้วเราก็เก็บซะรอบหนึ่ง อันนี้คือเหลี่ยมๆเขาออกไปแล้ว ไม่ต้องอย่างนี้นะครับหักอย่างนี้พอลูดอย่างนี้ปุ๊บหักเลยไม่ต้องครับนี่ นอนไว้แล้วก็ไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ เห็นไหมครับเขาก็จะได้ความเท่าเสมอกันของความหนาของใบมีดปอกเนี่ย อ่ะดูหน่อยครับหมดหรือยัง ปลายนิดหน่อยนี่ ไม่เหมือนครับ เฉพาะบวบเหลี่ยมนะครับที่ทำแบบนี้บวบงูเนี่ยเรากินทั้งเปลือกได้เลย นะครับบวบงูกินทั้งเปลือกนะครับอ่ะนี่ปอกเหมือนเดิมครับผมใช้สักสองลูกวันนี้ ปอกเรื่อยๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทำตามผมแบบนี้ น้ำหนักของที่ปอกก็จะได้ลงบนลูกบวบเนี่ยพอดีกันแล้วไม่ทำให้บวบหักกลางคันครับ จะเนี่ยครับ โอเคได้สองลูกแล้ว เก็บเปลือกก่อนครับ อืม เสร็จแล้วผมก็จะผ่านน้ำหน่อยนะครับ อืม อย่างนี้ เวลาผมหั่นเราก็จะหั่นอย่างนี้นะครับ หั่นไปหมุนไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ หั่นไปหมุนไปแบบนี้ แล้วไม่ต้องไปล้างน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราลวกเลย หั่นไปหมุนไปแบบนี้แต่ละชิ้นเขาจะได้มีความหนาเท่าๆกันนะครับแล้วก็ปลายจะบางกลางจะอ้วนกว่าอย่างเงี้ยครับ เราประคองให้แต่ละชิ้นเท่าๆกันนะครับ ความสุขจะได้เท่ากัน เห็นไหม ลูกที่สอง หั่นไปหมุนไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับบวบขอคลุกหน่อยตำกระเทียม ผมก็โขลกแบบบุบๆนะครับ โอเค แค่นี้พักเอาไว้แล้วเรามาดูกุ้งครับ อย่างที่บอกครับผมจะผ่าลึกหน่อยเพื่อให้กุ้งเขา สุกง่ายขึ้นครับ โอเค ทุกอย่างพร้อมครับเอาเติมน้ำก่อนลืม <laughs> ลืมใส่น้ำสำหรับ ที่เราจะลวกบวบครับ โอเคปล่อยเขาเดือดไปเรามาทำกุ้งให้สุกกันก่อนครับ น้ำมันครับ น้ำมันเมล็ดคามิเรีย นี่เลยครับของพัดพัดครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะแค่อยากจะทำให้กุ้งสุกเท่านั้นเองครับ เอาละครับน้ำมันในกระทะร้อนผมทำกุ้งสุกก่อน เพราะเวลาผัดเนี่ยถ้ากุ้งใส่ลงไปพร้อมบวบบวบ แฉะหมดกุ้งไม่สุก ผัดกุ้งก่อนครับ ทำให้กุ้งสุกซะ อ่ะ สุกแล้วก็ปิดไฟไว้ก่อนพักกุ้งเอากุ้งขึ้นมา รอครับ รอไว้รอไว้ครับรอน้ำเดือดก่อนครับ เราจะมา เอาบวบผ่านน้ำเดือดก่อนครับก่อนที่จะลงไปผัดครับอันนี้เหมือนสมัยตอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด ที่ทำงานกับคนไหหลำเวลาเขาทำอาหารเนี่ยเชฟในครัวเขาจะต้องฉ่าพวกเนื้อสัตว์ก่อนอย่างเงี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไว้แบบเนี้ยในน้ำมันร้อนๆจุ่มขึ้นมาครับแล้วค่อยมันทำอย่างอื่นมาผัดมาอะไรก็แล้วแต่นี่พอทำแล้วก็คิดถึงนะครับคิดถึงเบเดโกเซ่รุ่นสมัยแก่ๆตอนนั้นที่ผมยังตัวเล็กๆอยู่ <laughs> เอาละครับน้ำเดือดแล้วครับ เราจะสุกกุ้งไปแล้วเราก็ทำให้บวบเรา สุกอีกสักหน่อยนึงแต่ไม่ได้สุกเยอะขนาดจนแบบนุ่มละลายไปเลยนะครับให้ผ่านน้ำร้อนแบบนี้ แล้วค่อยไปผัดครับ จริงแล้วเราอยากจะให้เวลาผัดเนี่ย อะไรที่เป็นผัดก็แล้วแต่นะอยู่ในกระทะให้น้อยที่สุดนะครับใช้เวลาในกระทะน้อยที่สุดจะได้อร่อย นะครับคำว่าผัดเนี่ยไม่ใช่การเคี่ยวให้สุกนะครับผัดให้สุกคือต้องอยู่ในกระทะให้น้อยที่สุด หาจานอีกใบหนึ่ง เพื่อที่จะใส่บวบของเราจานนู้นสวยเราไว้ใส่ตอนจบครับ โอเคในกระทะ เปิดไฟแล้วเราก็ใส่กระเทียม นี่ แล้วก็ในกระทะเนี่ยมีกลิ่นกุ้งอยู่แล้วกุ้งเราสุกอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมครับ โอเคได้แล้วครับบวบผมน้ำเดือดอีกรอบนึงเป็นใช้ได้นะครับไม่ต้องให้เขาสุกมากนี่แบบนี้ครับ อู้หู โอเค ผัดจนกระเทียมหอมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ แล้วก็ ไข่ไก่เราครับสองฟอง นี่กระเทียมเราหอมพอดีใส่ไข่ลงไป นี่เลยครับแล้วเราก็ใส่กุ้ง แล้วก็ไข่ยังไม่ต้องสุกมากจนเกินไปก็ใส่บวบครับพยายามดูว่าเอาน้ำให้น้อยหน่อยนะครับ อ่านี่ แล้วก็น้ำปลาครับ อย่างที่บอกครับว่าเวลา อยู่ในกระทะให้เร็วที่สุด โอเค ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนิดหน่อยครับ น้ำตาลหน่อย นี่ แล้วก็พริกไทยนิดครับ นี่แหละครับแค่นี้เราก็จะได้ ผัดบวบที่ อร่อยไม่ลืมแล้วครับ โอ้โหยืนขาแข็งเลยกระทะหนัก นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับความน่ากินที่สุดเวลาเสร็จจากกระทะใหม่ๆนี่ หอมมากเดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเสร็จมาเรียบร้อยเรียกว่าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยบวบยังเขียวอยู่ได้ข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยนะ ชิมก่อนครับผมไม่ชิมกุ้งนะชิมไข่กับบวบนี่ครับ ความนุ่มของบวบนะครับที่มีเวลาเคี้ยวไปแล้วเนี่ยผิวของบวบเวลาเคี้ยวยังกรุบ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 อยู่นะครับไม่ใช่เละไปหมดนะครับแล้วก็ไข่ให้ความละเมียดมากเลยครับและกลิ่นหอมของน้ำปลาที่ผัดที่ขอบกระทะโอ้โห ท่านผู้ชมครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแต่พอเราใส่เทคนิคลงไปหน่อยทำเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จออกมาแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ บวบที่กรอบไข่ที่หอมนะครับแล้วตัวกุ้งก็ยังกระเด้งแบบหนึบๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเมนูที่นำเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมกันเชื่อว่าท่านผู้ชมเอาไปทำเองเนี่ยแล้วไงส่งผลมาดูหน่อยนะครับติดต่อทาง Facebook ใส่รูปมาหน่อยส่งกันบ้านนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงเพราะนี้ง่ายสุดเลยนะครับง่ายสุดและอร่อยสุดด้วยนะครับข้าวสวยร้อนๆนี่โอ้โหฟินเลยคืนนั้นหลับสบายแน่นี่แหละครับเอาเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยอย่าลืมกดแชร์นะครับกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็เวลากดแชร์เพื่อนๆก็จะเห็นร่วมกันเป็นเมนูง่ายๆแบบนี้เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยครับแต่จะไปเจอกับผมไปที่ Royal Ocha นะครับถนนวิทยุเจอกันได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ